สวัสดีครับ วันนี้ ยี่สิบ สิงหาคม หกแปด นะครับ ขอพูดเรื่องใหญ่อีกแล้วนะครับ สามทศวรรษประเทศไทย โดยเริ่มต้นจาก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามสิบหก ครับ โทษที มาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สามสิบ ปี เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยครับ ผมมีข้อมูลจากสองแหล่งนะครับ จากองค์กรหนึ่งชื่อ Euler Pool นะครับ เขามีตัวเลขเกี่ยวกับหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยจริงๆก็มีของทั้งโลกกันนะ ก็พบว่าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ครัวเรือนของประเทศไทยนี่นะครับ มีหนี้ รวมกันนี่เท่ากับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของรายได้ผลิตมวลรวม ทั้งประเทศนะครับ แต่พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สีส้มๆเนี่ยนะครับ ผ่านไป สามสิบ ปี มันเพิ่มเป็น เก้าสิบสอง แทบจะทุกครัวเรือนนะครับ มีหนี้ไปถามที่ใครต่อใครก็มีหนี้ทั้งนั้น นะครับ เพิ่มขึ้น มากกว่า สอง เท่าตัวนะครับ ขณะเดียวกัน เรื่องพลังงานนะครับ ประเทศเรามีการนำเข้าพลังงาน เราพึ่งตนเองไม่ได้ นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เรานำเข้าแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มาถึงวันนี้ เราเพิ่มขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือโดยสรุปนะครับ ครัวเรือนเรา มีหนี้ เพิ่มขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก หกหมื่น กว่าบาทเป็น ห้าแสนหกหมื่น บาท นะครับ ต่อครัวเรือนนะครับ ต่อครัวเรือน ครัวเรือนเราก็ประมาณ สี่ คน สาม คน นะครับ มูลค่าการนำเข้าพลังงาน ก็ เพิ่มขึ้นจาก สองจุดเจ็ด เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นกว่า สาม เท่า นะครับ เพราะเราไปใช้พลังงานฟอสซิล แล้วเราก็มีเองไม่พอ เรานำเข้านะครับ ก็เลยเกิดปัญหานะครับ เครียดกันทั้งบ้านทั้งเมือง นะครับ นี่แหละครับ สภาพของเราเป็นอย่างนี้ สามสิบ ปี สามทศวรรษ นะ เรามาดูปัญหาใหญ่ในด้านพลังงานนะครับ ด้านพลังงานเรามีปัญหาใหญ่ นะครับ ดูตัวเลขตรงนี้นะครับ ดูตัวเลขตรงนี้ เอาละ มัน เยอะไปหน่อย สรุปออกมาก็คือ รายจ่ายด้านพลังงานของประเทศไทยนะครับ ของประเทศนะครับ เพิ่มจาก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในขณะที่บางประเทศเนี่ยเขาประมาณ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละครับ ของ จี ดี พี นะครับ แปลว่าคนไทยต้องรับภาระมากกว่า ค่าเฉลี่ยของโลก นะครับ ความสามารถในการพึ่งตัวเองในพลังงานลดลงจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ บางปีนะครับ ปี หกห้า นะครับ ที่รัสเซียบุกยูเครนนะครับ มันลดลงมาเหลือแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้นะครับ นะ จาก เจ็ดสิบห้า มาเหลือ สิบหก ปี สามสอง ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น โทษ ปี หกหก นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย นะครับ ทำไมความสามารถของเราลดลงอย่างนี้ นะ ทั้งทั้งที่ เราบัญญัติในรัฐธรรมนูญปี สองห้าสี่ศูนย์ กับ สองห้าหกศูนย์ นะเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับในปี สี่สิบ มาตรา เจ็ดสิบเก้า นะครับ พอมาปี หกสิบ มาตรา เจ็ดสิบห้า เขียนว่ารัฐพึงส่งเสริมให้มีระบบ เศรษฐให้มีระบบเศรษฐกิจแบบพอเพียง โดยมุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน การเป็นหนี้เยอะขนาดนี้ยั่งยืนเหรอครับ การคุ้มครองผู้บริโภคสร้างความเข้มแข็งของชุมชน นี่แหละครับ เป็นหนี้เป็นสินกันทั่วบ้านทั่วเมือง นะครับ ลดความเหลื่อมล้ำนะครับ ลดลดหรือเพิ่ม ในความเป็นจริงลดหรือเพิ่ม เรามีเศรษฐีระดับโลก หลายคน นะครับ แล้วคนของเราก็จนลงหนี้สินเยอะแยะไปหมด นะครับ นี่แหละครับคือปัญหาของประเทศไทยทั้งทั้งที่มีบัญญัติไปแล้วแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็ฝากคิดครับแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ